และอย่างที่ทุกคนรู้ ผมได้ลงแข่งทัวร์ EVO ที่จัดโดยพี่วี ซึ่งทีมผมก็มีมอสโตเกียวเกิร์ลราชาอาเลนอานาอยู่ และใจร้าวสุดเก่งที่เล่น main นั่นเอง และที่ทัวร์นี้มันเจ๋งนะครับทุกคนก็คือถ้าเข้ารอบชิงเราจะได้ไปแข่งในตู้ที่การีนา โคตรสุดแต่มึงก็ต้องเจอคนพวกนี้ แต่ละคนสภาพแถมมีกินงายอีกกูตาย ใช่ครับ กูเจอกินงายครับ ใจร้าวขอแนะนำพ่อมด Clever Pay บริการเติมเกมสายเปย์ที่วางใจได้มากที่สุดในตอนนี้ การันตีจากผู้ใช้งานจริงมากกว่า 300,000 คน สะดวกรวดเร็วพร้อมให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง โปรโมชั่นจัดเต็มพร้อมโค้ดส่วนลดสำหรับช่องใจร้าว และอย่าลืมใช้โค้ดใจร้าวเติมกันเยอะๆด้วยนะครับทุกคน เขาจะได้สนับสนุนใจร้าวไปนานๆนะครับ ฝากทุกคนด้วยนะ เปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay เท่านั้นทุกคนฝากเชียร์ด้วยนะครับ เราลุยแล้วนะ
รอเรียนที่ตัดเพราะว่าต้องเอาแก้มาแก้ถ้าจะแก้
ฝากเชียร์ด้วยทุกคนขอละหนึ่งคอมเมนต์กำลังใจหน่อยเร็ว
จี้ว่ะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเขาดูมาว่ะ
ไอคนที่บอกให้แบนไอ้กิจ
โดนว่ะ
100%
ไม่แต่ถ้ามิโลหลุดอ่ะถ้าเรามีอันดอร์กับฉีอ่ะไม่เป็นไรเรานี่ได้
ไอ้เหี้ยนี่กิจกวนตีนกูไอ้เหี้ยไอ้นี่กูว่ากิจกวนตีนกูไอ้สัตว์
พี่เจแล้ว พี่จะเหลืออะไรบ้างเนี่ยพี่
เอออยากได้เมดหนึ่งแรดสนใจเปล่า
ก็ได้นะก็ได้นะถ้ามองตอนนี้ก็จะมองแรดอีกนิดอิลูเมีย3ตัว
เอาแรดกับฉีมาเอาแรดกับฉีมา
ไอ้เหี้ย ข้าจะส่งแรงพลังแม่ไม้มวยไทยให้โลกประจักษ์
อะไรวะ
และใจร้าวเล่นแรดว่ะ
เฮ้ยเขาฝึกแลดเมื่อวานไก่มากเลยนะ หรือจะโยกไปเล่นแวนแต่ผมว่าแวนอ่ะมันอยู่ในมือของคนอื่นในทีมคนไหนก็ได้อ่ะน่าจะได้ประโยชน์กว่าผมว่าใจร้าวอาจจะแลดจริงๆทำไมเขาไม่เล่นบอนนี่ก็ได้ล็อกขานาครอสตอนนี้แบบผมค่อนข้างเป็นห่วงเลยนะ
ไปเล่น carry หรือเปล่า อายุ ใช่
เดินนะเดินเดินเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วไปไปไปใครจะทำอะไรพูดเยอะๆนะแบบใครอยากทำอะไรอ่ะ แบบข้างหน้าเล่นอะไรได้ เข้าไปเตะเลยตัวเราเก่งกว่าต้นเกมอ่ะ
เราเดี๋ยวเตะกลางให้ก่อนเข้าไปได้เลยนะ
มีหน้ามานะ ผมเข้าไม่ได้
มันไปนะมันไปนะมันไปนะ
มันเจ็บเจ็บเจ็บตายแล้วเนี่ย
ฟิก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 
มัน ตาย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 ได้ตายได้
สวย
ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่
ผมเก็บผนิตไว้อยู่นะพีเตอร์
เข้าเลยเข้าเลย
เฮ้ยมันไปแดงกันนะมันไปแดงกันนะ
โอ้ย
250 นะ250คาเฟ่นะเข้าไอ้เลสอาจจะไม่ได้แล้วป่ะ
ไม่ได้ไม่ได้แล้ว
เอาเท่าที่อย่าฝืนนะอย่าฝืนนะตอนนี้ไม้เคลียร์กลางแล้วอิสระนะเดินเดินดูซ้ายดูขวาดูดีๆว่าต้องไปทางไหนอะ
โอเคจ้ะ
เราเข้าเท่ากัน
เฮ้ยมันน่าจะไปล่างนะมันน่าจะไปล่างนะ3ตัวนะที่เห็น
มาซ้อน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 สู้ได้มาซ้อน
ไม่สี่ไม่ได้
จะตายแล้วจะตายแล้ว
ไหวหมดอะ
เจ็บเยอะเจ็บเยอะเจ็บเยอะเฮ้ยได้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 เลยได้เลยเล่นให้หน่อยเล่นให้หน่อยเล่นให้ก่อนเล่นให้ที
ใช่ไหมใช่ไหมไม่โดนสวยพี่
มา
พอแล้ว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 ไม่ถึง
เอาพอแล้วคิวทีบอกว่า
เฮ้ย
เฮ้ยใจร้าวอ้อมว่ะใจร้าวจะเอาว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ใจร้าวเฮ้ย
ยกไป
เฮ้ย
เฮ้ยฟิก ฟิกฟิกทำไมมึงฟิกทำไม
มันจะดูบูนะเว้ยมันไม่อยากเป็นบูนะ
โอเคโอเคเอาบูวะ
มาสู้เราไม่ไหวหรอกมาสู้เราไม่ไหวมาสู้เราไม่ไหว
กัดไม่มีบู
เกมนี้เราต้อง ไอ้เกมนี้เราอย่าพลาดด้วยเราต้องบุกต่อเนื่องนะ reset ป่า reset ป่า
โอเคผมฟาร์มเลยก่อนนะ
เป็นครับ
ระวังโดนเกี่ยว
พี่ไม้เติมล่างเลยพี่
อืมเกี่ยวแล้วพอแล้วเอ้ยมีมาขอปะ
ได้
เอ้ยหน้าคอสไหว
เฮ้ยไออาญากับไอ้นั่นมันไปเร็วมากเลยนะ
ชิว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 มันไม่ไหวกับเราเลยมันไม่ไหวกับเราเลย
ระวัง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 
ไหวไม่ไหว
มาซ้อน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 
ไปอยู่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 
เฮ้ยบนหายเว้ย
เฮ้ย ไหวพี่ดูหน่อย
เหี้ยตายด้วย
พี่ไหม
เฮ้ยขวาได้นะขวาได้นะมาขวาไหม
บูมัน
มากี่วิพี่
อติไปแล้วอติไปแล้วเมื่อกี้10 วิเอ้ย15 วิของไว้
มา
โอเคเอาบูมันนะ
จะเล่นมากจะเล่นมากดูผมไปดิ
เล่นเล่นเล่น
ดู
เออโอเค
เล่นเล่นเล่นใหม่
ออกได้ปะออกได้ปะออกได้ปะ
โอ้ยลึกไปว่ะ
ไม่ช่วยหน่อย
โอ้ชิบหายละไม่รอด
เดี๋ยวรอเคคลิปกลางรอเคคลิปกลางบอกไม่ทันว่ะไม่มีคลิปกลางเมื่อกี้แล้วไม่มีคนคัดให้ไม่เป็นไร
ช่วยกันกลางได้ไหมไม่งั้นน่าแตก
คาเฟ่กับนาคอสมีแข่งมาอยู่ในรับกลางระวัง
ดึงแล้วดึงแล้วเกี่ยวแล้วเกี่ยวแล้ว
บน
ล้างนาทีหนึ่งนะล้างนาทีหนึ่ง
บนนะพี่
นาคอสโผล่ล่างแล้ว
พี่เดินมาแล้ว
อุ้ยเหี้ย
พี่ไม้ระวังพี่
คอไปแล้ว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 
พอแล้ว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 โอเคผมขึ้นไปช่วยเบิร์นะ
ไม่เดินเดินเดินไอ้ต่อยนำย่าเข้าไปหน่อย
พี่ไม้ต่อยเฉยให้หน่อย
ไม่
ได้
จะตายด้วย
เด็กใต้ยังไม่ได้อันติ
พี่คอพี่คอ
โอ้โหตายว่ะโดนป้อมพี่
ที่กูต่อยโดนเลยวะเนี่ย
ไม้ขึ้นสูงไปหาต่อยเรื่อยๆเลยก็ได้นะมันไม่มีตัวจับอ่ะมันมีแต่ว่าระวังนาคอสอ่ะ
ได้พอดีหยองมีนักอนาคตไปเลยไหม
โอเคจะเกิด
แต่เรียนนี่นะ
ท่านประเมินพลังของข้าตามไป
ดูพี่ไม้หน่อยดูพี่ไม้หน่อย
สวยดูหน่อยดูไม้หน่อยดูไม้หน่อย
สวยพี่
เฮ้ยดึงแล้วคอแล้วดึงแล้วคอแล้วดึงแล้วคอแล้ว
ตายตายตาย
แบกแบกหน่อย
เฮ้ยระวังมันรีเลือดมันรีเลือดมันรีเลือด
ไหวป่ะไหวป่ะไม่ไหวแล้วนะเว้ยพี่หนูออกมาแล้ว
แล้วมาดักจังหวะนี้ฮะยังไงหมัดนี้ เฮ้ยยังได้โอ้โหช่องแคบมะละกอฮะยกลมไปหนึ่งทีอะ
เฮ้ยราชาเล่นกระโดดเข้าไปงัดครับตรงนี้
แต่ผมพลาด
เอาซ้ายหน่อยน้อง
รอก่อนนะ
เราจะดัก
ดังเลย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 เขาเท
ผลิต15 วินะ
ไม่ไปโซนไม่ไปโซนไม่ต้องต่อยนี่ไปต่อยคนเรื่อยๆเลยเดี๋ยวนะเขาน่าจะเข้ามาสู้กัน
เราคาเฟ่กันนะเขาไปตี
5 วิผลิตนะ
ระวังถูกเลย
ในคนกันนะพี่
โอ้ย
เฮ้ยเอ้ยมันมีอาญามันแบบสะกิดเลือดมันรัวๆไม่หยุดเลย
โอเคมันไปด้วยนะคอสอ่ะ
ปกติแล้ว
ไอ้โอ้ยที่เกี่ยวฟิกแล้วฟิกแล้ว
ดูไหนดูไหนไปอยู่
ผมเข้าแครี่ตายแครี่ตายแครี่ตาย
สติหน่อย
เฮ้ย
กิตงายเริ่มคอเกมแล้วครับเปิดแล้วเด็กตราวิ่ง วิ่ง เอาแล้วครับพลังอมตะครับผมเข้าใส่ครับตรงนี้ครับไม่มีใครหยุดยั้งเด็กตราได้และใจร้าวสูงตายไปก่อนครับและข้างในครับอาร์ไอยูครับเก็บไฮบริดเอ็กได้ก็จริงแต่ว่าเด็กตรายังไล่แบบต่อเนื่องนี่คือตัวปัญหาสำหรับทางฝั่งของใจร้าวครับเด็กตรานะครับของตัวนะครับร่างกายกำยำ
มันโผล่ออกเคลียร์เวฟอะ เวฟไอ้นี่
เอามันมาติดกลางมาติดกลางใหม่ดูหน่อย
หมิงมันลิงได้สองสีแล้วใช่ป่ะ
ระวังระวัง
โดนยัด
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ตาย
โดนยัดว่ะ
เฮ้ยคาเฟ่คาเฟ่คาเฟ่
คาเฟ่ตาย
ต้องออกแล้ว เลทไม่ไหว
โดนเกี่ยวไหมเนี่ย
เฮียแม่งแว้น
โอ้ถ้ามอสถ่ายเลือดไม่ทัน
โดนเกี่ยวจังหวะนี้โตเกียวโดนเกี่ยวไปจังหวะนี้อูแล้วเข้าไปมีคนเจ็บอยู่ข้างหลังครับ
ดูเด็กตราดีเอาแล้วไม่มีใครหยุดยั้งเด็กตราครับโตเกียวก็หายลงไปครับและข้างหลังไฮบิดเอ็กครับยิงฟรีใส่อาราชาเลนเมสส้มและไปไล่ต่อที่อานายูอานายูกลับมาที่เดิมครับแต่เด็กตราเขามีที่ใหม่ครับและไล่ตัวมอสเองครับและกลับมาหาอานายูอานายูครับวางไว้ตรงนี้แต่มีออสซี่เข้ามาดึงครับโอ้โหเกี่ยวเกี่ยวสวยๆเลยครับแล้วกระโดดเข้ามาหม่งใส่ครับตัวของมอสเองครับเก็บอีกหนึ่งตัวครับแต่ร่างกายกำยำและกิจงายเผยตัวออกมาแล้วโดนป้อมยิงเว้ย
มันโต
แล้วนะ
เฮ้ยนาคอสนาคอสนาคอส
มาอยู่นะมาอยู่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 
เฮ้ยมันหาโถมแบะมันหาโถมมันหาโถมแบบ
เออมันโถมมาแล้วแม่ง
มันโถมมาแล้วมันโถมพร้อมกัน
ตอนนี้มันรอเราดันเข้าไปพลาด มันดันละ
เราดึงมาก็ได้นะไอ้โม่เรา
ลองมันปิกรวบ
สองข้างละใช่ใช่ใช่โม่เราตกสองข้างละ ล็อกก๊อตอ่ะดูทรงละยาวยันก๊อตชัวร์
อาญามันแรงจังวะเฮ้ย
โอ้ยเฮียแม่งวิ่งโคตรเร็วดูมันวิ่ง
มันโอบมันแล้วมันโอบมันน่ะโอบเพื่อนเราน่ะ
หายแล้ว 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 หายแล้ว
นาคอตาย
ถอยเลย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 
แล้วกูตายด้วย
ไม่เป็นไรแล้วไม่เป็นไรแล้ว คอไปแล้วคอไปแล้วคอไปแล้วด้วย
เฮ้ยเอาตัวเข้าไปก่อน
สวยสวยสวย
เฮ้ยไอคิวแล้วไอคิวแล้ว
ยิงอยู่ยิงอยู่ไหวไหวไหว เหี้ยเหี้ย
ข้างในสองตัวข้างในสองตัว
ไหวไหวไหว
ไหวดิวะ ไหวดิวะ
ไห
วดิวะ
ขอ
สวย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 
ไหวดิวะไอ้เหี้ยจบจบไปจบแล้วไปจบแล้ว
เฮ้ยมันวิ่งเร็วมากมึงดูดิพี่ดูมันเหมือนตัวอะไรดูเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอะวิ่งเร็วจังอะ
และดูเดี๋ยวมันวิ่งโซนอ่ะ เฮ้ยใจร้าวทำสวยโอ้โหก็เก็บเคิร์ฟเดวิดได้ครับได้นาคอสก็ตายไปเหมือนกันนะครับและตัวของไฮบิดเอ็กซ์พยายามจะยิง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 ด้านหลังครับและตัวเด็กซ่าเป็นตัว
สวยสวยโตเกียวยิงอยู่พี่โตเกียวโตเกียวซัดไปแล้วจังหวะนี้พีคปฏิหารหรือเปล่าและเหลือเพียงคนเดียวเด็กต้าเด็กต้ามี ulti ไหมเด็กต้าเข้ามาแบบนี้ไม่มี ulti หรือเปล่ามีแต่หยุดยิงก่อนหยุดยิงแล้วรอยิงจะหนีอ้าวเหลือกินไงคนเดียวผ่านสิบแตกครั้งแรกผ่านสิบแตกครั้งแรกและเป็นการแตกของใจของกินไงครั้งแรกแล้วตายหมดทีมฮะ
โอ้โหแล้วเป็น
คิว
เมื่อกี้สวยจัดเลยพี่ไม้เอานะ
ต้องระวังนะเพราะมันล้านเลย
ในสุดกูมีประโยชน์ไอ้เหี้ย
ไม่งั้นมันมาทัน
เอ้ยตีเลยตีเลยเนาะ
เชื่อโดนวะ
เราเมื่อกี้เดินลงแบงล่าง
ตีเลยตีเลยตีเลยวัดไปวัดไปสวยสวย
สวยสวยสวยถอยถอยจรณีจรณี
เป็นการไม่พลาดวะ
เฮ้ยล่างล่างล่างดูเพื่อนเพื่อนหน่อย
เฮ้ยเอาหน้าเราเล่นเล่นหน้าเราเล่นหน้าเราเล่นหน้าเราให้ดีเล่นหน้าเราดีพอ
เฮ้ยสวย
เฮ้ยสวยสวย
ตาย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  ทันว่ะ ถึงพี่
สวย
สวยสวย
สวย
มีเวฟมีเวฟอยู่มีเวฟอยู่เฮ้ยพี่ไม้
สวย
ตาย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 
พี่ไม้ดิวะ
ไอ้เหี้ยมาดิวะจบดิไอ้เหี้ยจบดิ
มีนะคอไปยังมีนะคอไปยัง เอ้ยมีล้างชิวตีบ้านเลยตีบ้านเลยมีล้าง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ทำไมพี่กิฟเขาไม่ได้เล่นอาญาปะ
เย้ไอ้เหี้ยกูพี่เกม
เด็กต้ากำลังจะตายล่วงไหมล่วง
ชิบหายจบดิอย่างงี้จบเปล่าเฮ้ยเจ้าเราได้นั่นแหละกูบอกแล้วมึงเลือกมวยแต่แรก ทำได้ไง ช็อตนี้ยกนิ้วให้เลยโคตรดี หมัดเดียวไฮบิเด็กครึ่งหลอนแล้ว flicker เข้าไปเอาไฮบิเด็กร่วงลงไปและได้จะเป็นทีมของใจเรานำไปก่อน1-0เกมฮะ
ไม่หรอไม่ทำไรอ่ะไม่ได้
ไม่เข้าไปแบบพุ่งเหลา
เหี้ย เหี้ยกูถวายหัวใจเหี้ยกูไปตายเลยดีกว่าใจร้าวดีกว่าเหี้ยงอนอ่ะแล้วผมก็ไปฝึกเล่นและต่อทันทีเพราะได้ใช้ต่อแน่ๆและอย่างที่เห็นครับทุกคนผมชนะทีมแม่แดนอเลสเตอร์มาได้นะครับผมและได้โชว์ตัวลับน้องปลาด้วย
นี่ไงตัวนี้แหละตัว main มันอีกตัวยังไม่ได้เล่นแม้แต่เกมเดียวเลยฮะหมาเลยฮะตัว main ของเขา
ดูหน่อยดูหน่อย
ตามนี้ตามนี้ตามนี้
ตาโดน บอกเลย
ตาย
เฮ้ย
ตัวมั่นใจกูตัวมั่นใจกู
เดี๋ยวพี่เอาให้
โดนเท่าไหร่ตี้จะรับแต่งหญิงทั้งตี้โอ้สภาพคนเดียวยังไม่แข่งเอาทั้งตี้
เชื่อแต่บอกว่าเราหมด
เอาทั้งตี้อย่างชอบใจร้าวคนเดียว 5,000 บาทผมตีข้าวมือตัวเองสูงเพราะผมไม่อยากแต่ง
จัดเลยว่ะแล้วเขาได้
ไม่ได้ทุกคนแต่งมันเล่นไม่ได้จริงนะแต่ถ้ามี 5,000 ผมก็แต่งให้ครับแต่แต่งเราเล่นไม่ได้ผม
คิดว่าอยู่สายล่างโปรลี
คือมันแบบเชื่อมันต้องแบบชุดมันหนักหัวไปหมดอะ
สายล่างโปรลีไง
รู้ไหมสูงสุด
ตัวอะไรก็มาเหรอวะ
500ก็บุญเลยนะครับ
โอเคครับ
ไป
500หรอครับจัดไปครับพี่ใจร้าว
ไหวตายเนี้ยไม่มีใครฆ่าฟอร์เรนเลยถ้าฟอร์เรนมีตังค์
ชิบหายหมดแล้ว
เหี้ยไอ้เหี้ยใคร มันเป็นใคร
ผมยอมแค่พี่แล้วกัน
มันเป็นใครไอ้ มันเป็นใครไอ้เหี้ย ขอบคุณกับ 5,000 บาทนะครับผม
อันนี้
เดี๋ยวมาว่ากันนะผมจัดให้แล้วโอ้โหของเซมอน
ดูชื่อดิ
บ้าจริงนี่ของ 5,000 บาทนมเดี๋ยวกูมาคุยมาหนึ่งและมาถึงทีมเต็งแชมป์นะครับผมเขตจับไปเรียบร้อยครับเกมแรกกูแตกทีมมันตึงมากทุกคนมันเดินด้วยลำบากมากเลยครับคือยืนแน่นมาก carry mage ไม่มีเดินหลุดมาเลยนะผมก็กดดันตัวเองด้วยนะผมสำหรับการเล่นแลนด้วยนะแถมตา 2 มอสดาบตูเลนที่ผมไม่เคยเล่นให้อีกยังดีที่ชนะมาได้นะครับผมขอเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้เล่นตูเลนขอเป็นครั้งสุดท้ายจริงๆตูเลนเครียดสัสเราไปดูตาสุดท้ายกัน
ฟังก่อนอย่าเพิ่งสมาธิหลุด
ผมยังไม่โผล่นะผมยังไม่โผล่
รับหน่อยเดินมาพี่เดินมา
มาเดินมา
เล่นได้ด้วย
ตัน
เล่นได้ด้วย
สวย
ไหลไปเลยไหลไปเลยไหลไปเลยไหล
ไปเลยเพชร
ฟิกเกอร์แล้ว YO
เฮ้ยหายนะหายนะระวังนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเราเคลียร์การเราเคลียร์การแล้วลงล่างนะ
YO ฟิกแล้ว
เอาป้อม
ผมไล่ลิฟอยู่นะ
มาหลอกช็อกแล้วมาหลอกช็อกแล้วมาหลอกช็อกแล้ว
อลิฟิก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 
เล่นในโซนดีๆสู้ได้ด้วยโอเคพอ ตัดบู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 เดี๋ยวเรมันจะมาเชื่อมระวัง
เราถอยกันไหม
ตาย
สวยจังเลยเนาะ
โดนมา
สวย
สวยครับสวยครับสวยครับ
เฮ้ยคลิปกลางได้นะ4 นาทีแล้ว4 นาที4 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 นาที
เข้ามาข้างหลังมาเรียบร้อยสังแล้วไปไหลต่อหน้ามาเรียบร้อยสังหารก็เรียบร้อยอานาอยู่ โตเกียวรำเอาให้แล้วเก็บไป2โตเกียวมา double kill จากโตเกียวเกิลฮะอานายุไปพลาดนะครับ
ล่างเยอะล่างเยอะ
เฮ้ยกลางได้กลางได้กลางได้
กลางเข้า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 
ผมวนมาอยู่ ล่างก็เข้านะ
วัดลงนี้ไป
เฮ้ยมันโดดแล้วพี่
สวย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 
เล่นเลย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 
ไม่ตายอ่ะ ไม่ตายนะสวยผมไหลผมไหลผมไหล
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเก็บคลิปเดี๋ยวมาเก็บคลิปสวยไอ้เหี้ยไปตู้กันเลยได้ดิวะ
แทงสุดแล้วแทงสุดแล้ว
หมดไม่มีพลิกไม่มีพลิกฆ่าได้ฆ่าได้ฆ่าไหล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 
แล้วตัวเองจะเล่นยากเองไหมแล้วโดดมาจังหวะนี้ไม่มีใครเจ็บฮะแล้วมาหลอดเหมือนโดดฟรีฮะโดนสวนไปแล้วมีรออยู่คูในบิดหรือเปล่าแล้วลำไปแล้วยังมีลำอีกรอบโตเกียวเก็บไปเป็นอัลติเมทและตรงนี้มีคนตายลงไปเป็นชัตดาวน์ด้วยไวเลตแต่ไวเลตโดนเก็บไปโดยราชาเลนเหมือนกันแล้วเข้าไปต่อไม่ใช่ดิอานายู
กามีอีกนะมีอีกเว็บนะมีอีกเว็บนะกามีอีกเว็บ
เอาไปเอาของได้นะเว้ยถ้าไม่มีอะไร
เอากลางก่อนไหม
มันมานะเว้ยระวังโดนปาดนะเว้ย
ยากว่ะไปเถอะไปเถอะ
พอแล้วพอแล้ว
ตัดป่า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 เลยตัดป่าเลยตัดป่าเลยไม่
ไปเอาของไปเอาของไปเอาของเกมเรานำเกมเรานำไปดูหน่อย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 
เฮ้ยหมดแล้วเว้ย
ตายนะตายนะ
เราอะไรติดแล้ว
โอเคมันเสียเยอะ
ไม่ไปห่วงมังกรที
ดูอยู่ดูอยู่พี่
เอาน้ำมีมาหลอดนะ
มานะมันมาไอ้เหี้ยกูฟิกไม่โดนสัตว์เอ้ย เฮ้ยมาเราช็อกแล้วมาเราช็อกแล้วมาเราช็อกแล้ว
มาหลอกได้นะมาหลอกได้นะไอ้มันคอมเนี้ยจริงๆเราไม่อาจจะต้องทำข้าวสามทาง
โดนแล้ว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 
เฮ้ยขึ้นเก็บเลือดไปขึ้นบ้านเก็บเลือดไปขึ้นบ้านมันไม่มีช็อคไม่มีอันนี้เลย
อย่าเจ็บนะอย่าเจ็บนะ
เก็บเลือดไปขึ้นบ้านเก็บเลือดไปขึ้นบ้านเดี๋ยวขึ้นทีเดียว
เล่นน่ะเล่นน่ะเล่นให้ก่อน
ตาย
ดูแครี่ดู
บนได้
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นอย่าตื่นตระหนกไหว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 
ชิบหายไอ้เหี้ยกูโดนแต่งแน่เลย
ไหว ไหวเลยค่อยๆค่อยๆนะเว้ย
มาหลอกกระช็อปมาหลอกกระช็อป คลิปกลางเข้าคลิปกลางเข้าคลิปกลางเข้า
มาดู
เอากลางได้เอากลางได้ถอยก่อนเทิร์น
ไม่เป็นไรคลิปกลาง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 
ไม่เป็นไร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  เอาแหละแ
สวย
ชนะได้เว้ยใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
และตอนนี้เกมมันไปทางใจร้าวเหลือเกินนะโดดมาพยายามหมอเองครับเจ็บเหลือเกินแล้วเข้าไปแทงสวนมาราชาเลนโอ้แล้วเรียบร้อยโดนลำโตเกียวลำแตกสอง โตเกียวลำเก็บสองแล้ว
มาหลอกเนี่ยมาหลอกเนี่ยใครคำหน้าเล่นแม่งเลยสวย
ไอ้เหี้ยไปตู้ดิวะไอ้สัตว์ไปดิ ไปเลยไอ้เหี้ยทีมใจร้าว let's go
และมีคนตายลงไปเป็นมาหลอดและตรงนี้หมดดงใจเราเข้าไปชิงชนะเลิศไอ้
ไปตู้เว้ยไปตู้เว้ย
ไปตู้เว้ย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 
พี่โมโมโม
โม
โมครับผม
ไปเลยไอ้เหี้ย แดกให้พวกแตกไปข้างไอ้ โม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  ไปตู้
ใจเราชนะไปได้โอ้โห
พี่ผมทำได้ป่ะพี่ไอ้เหี้ยผมทำได้พี่ พี่ลองคิดภาพดิปกติผมไปในฐานะนักพากย์หรือไปตัวฮาอยู่ดีเอ้ยใจร้าวมาทำอะไรผมมาแข่งที่ตึกการีน่าครับ เย็ดโต
โคตรหล่อ
ไอ้เหี้ยโคตรหล่อไอ้สัตว์แล้วก็แบบมีน้องๆในทีมเดินตามหลังมาไอ้เหี้ยโคตรเท่ไอ้สัตว์เจอกันตอนเป็นสาวไอ้เหี้ยเจ็บเกินเจ็บเกินขอบคุณทุกคนมากวันนี้สนุกมากหนุ่มผมก็ได้เอาชนะใจตัวเองนะผมกูชนะได้ไงวะบ๊ายบายนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณส่งการกดไลค์กดแชร์ของทุกคนมากนะครับขอบคุณทุกคนที่มาเชียร์โอ้ที่ส่งกำลังใจมาด้วยยังไงเป็นกำลังใจให้ทีมผมด้วยนะครับไม่ใช่แค่ผมคนเดียวจริงๆทีมผมไม่ได้มีแค่4คนนะมีลูกเพจทุกคนที่ช่วยเชียร์จนมาตอนนี้นะครับพวกเราคือ Perfect Team
Tung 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 sahur tung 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 tung
เจอกันทุกคนบ๊ายบาย